เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกกันไว้นะครับ
ตัวแรก
วันนี้เราเอาใจคนที่รักสัตว์โดยเฉพาะนะครับสัตว์แปลกๆ
อืม
แล้วก็หายากนะครับ จะมีชนิดไหนกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับวันนี้เนี่ยงูบอลไพทอน ตัวเดียวในโลกนะครับที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับ
อ่า
จะเป็นยังไงนะครับ ขอต้อนรับคุณคันชิตดีสมศักดิ์ครับ ประธาน
สวัสดี
สวัสดีค่
ชมรมนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้เลี้ยงสัตว์เลื้อย
ะ
สวัสดีครับสวัสดี
คลานแห่งประเทศไทยครับผม
ค่ะ
โอ้ประธานชมรมเรียก
หรือ เรียกง่าย
สัตว์เล็กสัตว์
ๆนะครับ คุณเก๋า
ครับ
คุณเก๋าเรียกเก๋าดิอ่ะ
พี่เก๋าพี่เก๋าพี่
ส่วนใหญ่
คุณ
เก๋า
เก๋านะ
จะรู้จัก
เก๋า
ครับ
กันในชื่อ
ไหนคุณเก๋ามีอะไรมันแนะนำอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เอาตัวนี้ก่อนไหมพี่ตั๊ก
เอาตัวไหน
เอาที่ไหน
นี่ที่มดดำถือ
โอ้ยมดดำ
ตายแล้วไม่ได้มองอุ้ย
อยู่ มดดำเจองูทีไรเนี่ยอยากกินตลอดเวลา
ชอบมาก
โอ้
เลย
เออ
สวยจังเลยอันนั้นอะไรคะ
อันนี้คือ
ตัวนั้นเป็น ball python เหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้น
บอลไพทอนที่
บอลไพทอน
แต่เป็น morph ที่ชื่อว่า
บอกไป
Fire Bumblebee นะครับเป็น 3 morph ในตัวความพิเศษก็คือว่ามี
ความพิเศษอยู่ที่ไหนครับ
เป็นไงคะ
ลักษณะพิเศษ 3 อย่างอยู่ในตัวเดียวกันคือปกติแล้ว ball python ในป่าเนี่ยลักษณะจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับลักษณะเขาก็จะเหมือนงูที่สามารถเร้นไกลในป่าได้ทั่วๆไปแต่นี้มียีนพิเศษก็คือว่า
ค่ะ อ่า
สีจะสว่างขึ้นแล้วลวดลายก็แปลกตาไปจากเดิมตอนนี้ก็
อืมสีสวย
สวย
คือมียีน3ยีน
อยู่
อืม
ภายในตัวเดียวกัน
ในตัว
อืม
แน่นอนว่าพวกนี้อยู่ในธรรมชาติจะไม่มีชีวิตรอดอยู่เพราะว่ามันไม่สามารถซ่อนตัวจากนักล่าได้ในขณะเดียวกันการที่จะเลื้อยเข้าไปจับเหยื่อเหยื่อก็จะมองเห็นแต่ไกลก็หลบหลีกจากมันได้
เนาะ
อ๋อเอ้า
อย่างมาในรายการวันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าพวกนี้สัตว์ป่าหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะสิ
วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีเลยที่จะทำความเข้าใจให้กับสังคมโดยรวมว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในรายการวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงแปลกไม่ใช่สัตว์ป่า
สัตว์เลี้ยง
อืมสัตว์
อ๋อสัตว์
แปลก
เลี้ยง
แปลก
เลี้ยงที่
ถูกต้อง
แปลก
แปลก
Exotic Pets
ตาม
ถูกต้องพวกนี้ไม่
กฎหมาย
ค่ะ
เคยมีอยู่ในประเทศไทยมาก่อน
คือไม่ได้เอามาจากป่าแน่นอนแต่เขาก็
ถูกต้องเลย
ค่ะ
เพาะขึ้นมาใหม่
ถูกต้องครับคือ
อันนี้ไม่มีในประเทศไทยเหรอครับ
ไม่มีในประเทศไทยเลยคือนับย้อนหลังกลับไป
มันอยู่ที่ไหนฮะประเทศอะไร
ค่ะ
นับย้อนหลังกลับไปเนี่ยอย่าง ball python เนี่ยไม่ต่ำกว่า20 รุ่น
ครับ
อือฮึ
อยู่ในถิ่นฐานอยู่ในแอฟริกา
อ๋อ
แล้ว
แอฟริกา
แอฟริกาแอฟริกา
ถูกฝรั่งคือคนอเมริกันนำมาเพาะใน
ค่ะ
อเมริกา
ค่ะ
ได้หลายรุ่นแล้วได้ยีนแปลกๆแล้วเรานำเข้ามาเพื่อเพาะพันธุ์ในประเทศไทยสำหรับ ball python เรามานึกดูนะครับว่า
อ่า
งูที่มีถิ่นฐานในเขตร้อนในแอฟริกาถูกเพาะในอเมริกาต้องเสียบปลั๊กเปิดไฟจำลองสถานการณ์ทุกอย่างให้เหมือนประเทศเขตร้อน
อ่า
ครับ
พอเราซื้อเขาเข้ามาใช้มาเพาะพันธุ์ในประเทศไทย
ค่ะ
เสียบปลั๊กเปิดไฟอะไรไม่ต้องทำสักอย่างเลย
เพราะอากาศใกล้เคียง
ใช่
การ
ร้อนเหมือน
เลย
ได้อยู่แล้ว
กัน
ทุกอย่างใช่อยู่แล้ว
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวเดียวที่มีในโลกใช่ไหมคะ
ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้นยังมีขายอยู่ทั่วไปแต่ก็เป็นราคาใกล้ๆแสน
อันนี้ตัวเท่า
นะครับ
แต่ตัว
ไหร่ฮะเนี่ย
ตัวเจ๋ง
ที่มีใน
ใกล้แสนใกล้
ที่เรา
ตัวที่
โลก
แสน
ไฮไลท์
เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย
อยู่นี่
ไหน
อัน
ตัวที่ไฮ
นะครับ
นี้คือตัว
ไหนอันไหน
ไลท์นี่
เดียวในโลก
อันไหน
ตัวเดียวในโลกเป็น
ไฮไลท์เลย
ขอดูหน่อย
ตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวในโลกเลยตัวนี้เอาออกมาให้ดูเลยนะครับตัว
อันนี้เป็นไงฮะ
อ่ะตัว
นี้เนี่ย
นี้ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
พี่ตั๊กหยิบเลย
ว้าย
ตอนนี้มีคนมาขอซื้อคือประเมินไว้ที่ 500,000 บาทครับ
ฮะ
โอ้
ตัวเนี้ยเหรอ
คือตัวนี้มี
500,000
5 ยีนในตัวโอกาสความน่าจะเป็นที่จะเกิดได้ก็คืองูใน
ตามันน่ารัก น่ารัก
หนึ่งคลัชเนี่ยคือใน1คลอกเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
6-7 ใบเกิน 10 นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่1ใน
ค่ะ
63 กว่าจะได้ความน่าจะเป็น 1 ใน
แปลว่า โอ้ 1 ใน 63
63 ตัวนี้ 5 morph ชื่อ Nuclear Spinner Bass
โอ้โห
กัดไหมครับ
ก็คือไม่กัดเลย
กัด
หลายคนอยากอุ้ย
ไม่
จับงูมันจะกัดไหมดูเลยนะ
สีเขาเหมือนขนมมากขอ
แต่
เด็กๆอยู่ที่บ้าน
เขี่ยขอเขี่ย
เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ
แต่มันลื่นมันลื่นมันลื่น
นี่คือสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์ป่า เจองูในสภาพธรรมชาติทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
อย่าไปเที่ยว ตาใสแจ๋วเลย
แยกให้ออกระหว่างสัตว์เลี้ยงกับสัตว์ป่า
แจ็คเอามาให้พี่สิแจ็ค
โอ้โห
ตัวนี้มี 5
ผู้หญิงอ่ะมัน
ไม่
ยีน
ผู้หญิงจะไม่ค่อยกล้าจับหรอก
เป็นไรครับผม
มียีน
ถึงเขา
ธัญญากล้า
butter มี
จะไม่นะ
จับไหม
fire
กล้า พี่ยากล้า
spinner bass
พี่ยากล้าอ่ะผมว่าพี่ยากล้า
มี spider pinstripe แล้วก็
อุ้มเลยอุ้มเลยธัญ
เออ
พี่ยาลอง
pastel 5ยีน
ญา
โอ้
ให้พี่ยาจับเลยครับผมพี่ธัญ
ครับผม
ให้คุณธัญ
ญาได้
จริงเหรอ
ญาอุ้มเหรอครับ
อย่าไปกลัวพี่
กลัวหัวมัน
จับได้จับได้
ไม่กลัวหรอก
อะ
กลัวหัวมัน
สมาธิสมาธิ
กลัว
อย่างเดียว
สมาธิ
หัวมันอะกลัวปล่อยมันอะ
มานี่มา
ไม่เป็นไร มองกล้องไว้
ให้ธัญญามองกล้องให้ธัญญาจับ
มองกล้องไว้แล้วทำมือห่อๆไว้
เอามือห่อไว้
มองกล้องไว้มองกล้องสวยๆ
กลัวหัวมันอะ
ห่วงสวยไว้เลยครับ แล้วผม
เป็นก้อน
นี่ไง เขาจะนิ่งเลย
เออ
เอามานี่ธัญญา
เสน่ห์ของ ball python ก็
ผู้หญิง ก็จะกลัว
เอามานี่ธัญญา
คือว่า จะนิ่งแล้วก็ขึ้นมืออยู่กับเจ้าของ
แจ็คมารับหน่อยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น
ได้
กลัวหัวมันกลัวมันขยับ
มา
อย่าไปกลัวสมาธิดิ
เออเขาทำไมเขานิ่งอย่าง
เห็นไหม
สติสติ
นั้นนะคะ
ก็นี่คือลักษณะของ ball python นี่คือสาเหตุที่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่ขายดีคือเทียบกับงูนะครับเป็นงูที่มียอดขายอันดับหนึ่งที่
อืม ฮะ อ๋อ
มูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดในอเมริกา
แล้วมันจะตัวใหญ่ไหมอ่ะ
เออมันจะโตกว่านี้ไหม
โตเต็มที่อีกนิดเดียวครับ
โอ้โ
อ๋อมันจะตัว
ยาว
ห
ที่
เต็มที่ไม่เกินเมตร40น้ำหนักถ้าเกิน 3 กิโลถือว่าใหญ่มาก
เลี้ยงไปเลี้ยงมาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ
นั่นหมายความ ครับผม ไม่ครับเราจะเลี้ยงเป็น rack คือถ้าสมมติเราเลี้ยงน้อยๆเนี่ยบางทีเราจะจัดตู้ให้เป็นสภาพแวดล้อมคล้ายๆป่า
อืมโอ้ต้องทำอย่างนั้น
นะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า พอเลี้ยงเยอะๆแล้วเราอยากเลี้ยงเยอะเราจะเลี้ยงเป็นเหมือนคล้ายๆคอนโดเป็นลิ้นชัก เป็นระบบลิ้นชัก
ค่ะ
เขาทำกันเป็นเรื่อง
แล้วเขากินอะไร
ซึ่งสัตว์พวกนี้เนี่ยเราไม่ต้องการแสงแดดเลย
ค่ะ
เราก็เปิดมาดูให้อาหารเสร็จแล้วกลับไป
โอ
เขากินอะไรอ่ะ
กินห้นู พวกนี้นี่จะกินหนูแช่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ค่อยฉลาดละฉกหนูเป็นก็ไม่ค่อยโดนละ
อ๋อไม่ค่อยฉลาด
อย่างนี้หนูต้อง
ตัวนี้กินอะไรตัวนี้กินอะไรครับ
ก็คือเป็นหนูที่ตายแล้ว
กินคน
ถูกต้องครับกินหนูแช่ครับกินหนูแช่
ไอ้ยะกัดเขาบอก
ก็คือเป็นหนูแช่แข็งใช่ครับ
สีสวยมากเลยนะถูกแหมแล้วนะ
ใช่มันเป็นอะไรที่แบบ modern
อันนี้เราไม่ได้อุปโลกเองนะครับ
ค่ะ
เขาแลบ
เพราะว่าอย่าง
ค่ะ
ลิ้นตลอดนี่เพราะเขาอยากจะกินผมอะครับ
ball python เนี่ย ฮะ
เขาแลบลิ้นตลอดเลยฮะ
ไม่ อ๋อไม่เขาก็ชิมอากาศ
อ๋
อาชีพอากาศ
เขาชิมอากาศกับเจอ
อ
เขาก็ร้อน
สภาพแวดล้อมที่แปลกไปเขาก็จะชิมอากาศว่า
ค่ะ
รอบข้างเป็นอย่างไรนะครับ
หมองูตายเพราะงูจริงหรือเปล่าฮะ
ดู อันต่อ
ดูใกล้ตัว
อ่ะตัวต่อไป
ไปได้ไหมเออ
ตัว
ตัว
ดูตัวต่อ
นี้คือเต่า
ต่อไป
ไปเลยนี่อัน
sulcata
เต่า
นี้ก็น่าสนใจค่ะ
นะครับ สองตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็น
อุ้ยเต่าน่า
เขาเรียกว่า
เต่า sulcata นี่คือเต่า
รัก
เต่าสกาตา
บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแผ่นดินทวีปนะครับถิ่นกำเนิดจากทวีปแอฟริกาเหมือนกันแต่ไม่ครับโตเต็มที่เนี่ยใหญ่ที่สุดก็คือประมาณ
โอ้โห นี่ใหญ่แล้วเหรอ
7-80 เซนติเมตรนะครับ
เออสวย
ถูกนำมาจากแอฟริกามาเพาะเลี้ยงในฟาร์มที่สหรัฐอเมริกา แล้วคนไทยนำกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือ้
ค่ะ โอ
ตัดขาดจากความเป็นสัตว์ป่าโดยสิ้นเชิงเหมือนกันนะครับเรามันไม่เคยมีอยู่ในประเทศไทย
ค่ะ อ่า
แต่เราสามารถเพาะพันธุ์ได้ เพราะว่ามีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนเหมือนกัน
เพาะพันธุ์ได้ อืม เน้นว่าไม่ได้หยิบมาจากป่านะคะมาเพาะพันธุ์
ไม่ได้เอามาจากป่าเลยมันคือสัตว์เลี้ยงแปลกนะครับ มันไม่ใช่สัตว์ป่า
วิ่งได้ไหมครับตัวนี้
นะครับ ใช่แล้วคุณวู้ดดี้อยากให้มันเดินตัวนี้เป็น
อ่ะลองลอง
นักเดินทาง
สิ
นี่แหละฮะนี่แหละฮะตรงกลางเลยฮะแจ็ค
แห่งท้องทุ่งซาวาน่า
ทำไงคะ
เตรียมจับ
นี่เลยครับ
ทำไงคะ
แล้วมันต้องลงน้ำไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดินเลยเต่าพวกนี้ใครว่าเต่าช้าครับเดินได้เดิน้ได้
โอ ต้องเขี่ยก้น
ที่จตุจักรอะเต็มเลย
เนี่ยครับ ใช่อย่างนี้ครับ
มีขายเต็มเลยครับเขาบอกว่าเลี้ยงก็สิริมงคล
ก็เป็นลักษณะ
จริงเหรอ
แห่งความอายุมั่นขวัญยืนไง
จริงครับ
ดูวิ่งสิแจ็คดูมันวิ่งดิ
อ๋อ
เมื่อกี้
เนี่ยน่า
เออ
คุยกับคุณสงกรานต์อยู่หลังเวที
รักมาก
ครับ
คุณสงกรานต์ก็เลี้ยงไว้เหมือนกันแล้วก็ได้ไข่แล้วด้วยชุดแรกคุณสงกรานต์
โอ
แป๊บหนึ่งความพิเศษของเต่าตัวนี้คืออะไรนะอีกครั้งนึง
้
นี่คือเต่าบกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแผ่นดินทวีปนะครับประเทศในโลกเราประกอบด้วย7ทวีปถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ที่เป็นผืนแผ่นดินใหญ่
ค่ะ
ตัวนี้คือเต่าบกที่มีขนาดโตเต็มที่แล้วใหญ่ที่สุดในแผ่นดินทวีปส่วน2อันดับแรกเนี่ยคือเต่าอัลดาบ้าจากหมู่เกาะซีเชลอันดับที่2เป็นกาลาปากอสจากหมู่เกาะกาลาปากอสที่ชายฝั่ง
ครับ
อืม
เอกวาดอร์ตัวนี้เป็นเต่าบกในแผ่นดินใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับผม้
โอ
เมื่อกี้เรามีกิ้งก่า
มีกิ้งก่าด้วย
อะไร
นิ่งมากเลย
ทำอะไรอ่ะ
อะไร
กิ้งก่าตกใจ
ดูไหม
ทำไม
ครับผม
แจ็ค
อ่ะ
นี่กิ้งก่าอยู่
นี่ได้
อ๋อ
คุณธัญญา
นี่
กิ้งก่า
กลัวไหมครับอันนี้ลักษณะของเขา เสน่ห์ของเขาคือความนิ่ง
เก็บ
ตกใจ
ยังไงฮะตัวนี้
ตัวนี้คือความนิ่งคือ bearded dragon นะครับเมื่อกี้
นี่เหมือนตุ๊กแกมากเลย
ไม่เหมือนเลยเพราะว่า
เหมือนตุ๊กแก
มังกรเครา
มังกรเครา bearded dragon จาก
ไหนขอจับ
มันแบบว่า
ออสเตรเลียตัวนี้เหมือนกันเลย
แหลมแหลม
แหลมแหลม
ตัวนี้อยู่ในเขตแห้งแล้ง
อืม
จากทวีปออสเตรเลียนะครับ
อืม
ถูกเอาออกจาก
เอ๊ะเอาไปลงล่างนี่มึง
สภาพแวดล้อมมาหลายสิบปีแล้วปกติแล้ว
เหรอฮะ
อย่าไปเดินตัดกล้อง
เมื่อกี้ผมคุยกับพี่ๆที่จัดฉากเขาบอกมันคือกระป้อมบานเฮ้าอีหลีบแมนบอก
ค่ะ โอ้โหแม่นบอก <laughs> กระป๋อม
คือเหมือนกับ มันไม่สีสันอาจจะดูคล้ายๆไม่เหมือนกับปอมนะเพราะสี
ที่ถามเนี่ยอาจจะอยากกินหรือเปล่า
อาจจะอย่าง
นึกว่ากระป๋อม
ในธรรมชาติสีสันของเขาไม่ได้สวยแบบนี้นะครับในธรรมชาติก็จะเป็นสีกลืนๆไปกับดินกับทรายแต่อันนี้มีการพัฒนาสายพันธุ์ตัวนี้เรียกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
Red Paradox นะครับมูลค่าเป็นเลข6 หลักเหมือนกัน
อย่าเสี่ยงอย่า
อันนี้ก็หกหลังเมื่อเป็นแสน
เพราะตอนนี้ มีอยู่ตัวเดียวในประเทศไทย
ตอนนี้พิธีกรซนมากค่ะ
ส่วนมากเนี่ย
มีอยู่ตัวเดียวในประเทศไทย
อยู่คนละมุมหมดเลย
ถ้าอยากเลี้ยงเนี่ยต้องทำไงฮะสัตว์เหล่านี้
คุณ อันดับแรกเลยถามตัวเองว่าเราพร้อมที่จะเข้าใจเขาหรือเปล่า
มีวิธีแนะนำยังไง ค่ะ
เราพร้อมที่จะรักเขาแล้วก็เลี้ยงเขาอย่าง
ถูกต้อง
ให้มีความสุขแล้ว
ถูก
อ่า
ก็ อย่างที่วันแรกที่เรารับเขาเข้ามาหรือเปล่า
อืมฮึ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผลพวงจากการเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลพลอยได้
ค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นผลพลอยได้เหมือนคุณสงกรานต์เขาเลี้ยงเนี่ย
นะครับขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงก่อนมีความสุขกับการเห็นเขาเจริญเติบโตอย่างมีความสุขก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วการเพาะพันธุ์ได้ผลพวงจาก การออกลูกออกหลานของเขา
อืม
คิดซะว่าเป็นรางวัลของความตั้งใจ
ค่ะ
อ่ะ
จะได้ไม่เครียดนะครับ
ใช่แล้วครับเอาละครับวันนี้ก็ต้อง
น่ารักน่ารัก
ถือได้ถือบนมือได้เลยนิ่ง
ขอบคุณ คุณเก๋า
คุณเก๋า
เลย
มากๆนะครับที่
นะคะ
ครับ
แนะนำสัตว์แปลกๆของเราในตื่นมาคุยนะฮะ
ตื่นมาคุย
ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับคุณเก๋า
ทำไมต้องเดิน
ขอบคุณ
ครับ
หลบๆผมครับสวัสดี
ค่ะ
คุณหนีไปไหน
ครับ
ตื่นมาคุย